โครงหลังคานี่มึงเอากี่บาทละ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทอทัศนัย Channel ห่างหายไปนานครับวันนี้มาจอด คู่กับรถเพื่อนครับ jcm หัวร็อกกับ240นางฟ้า เพื่อนบอกไม่ให้ถ่าย option เครื่องครับ อุบไว้ก่อน หวงจริงๆเนี่ย ก็กราบสวัสดี FC ที่ว่าผมหายไปนานมากเลยเพราะว่า ก็ช่วงนี้กำลังวุ่นกับการปลูกอ้อยฮะ ก็กะว่าจะปลูกอ้อยอะไรให้แล้วก่อนแล้วค่อยกลับมาถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC ได้รับชมอีกในช่วงนี้ก็ แวะเข้ามาอูครับ ก็อดใจไม่ได้ฮะคนมันเคยถ่ายคลิป ก็ได้ถ่ายให้พี่ๆ FC ได้รับชมเหมือนกัน รถสภาพรถก็ยังกังๆครับยังไม่ได้ล้างอะไรเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะมาบอกออปชั่นรถผมแล้วกัน ก็ วันนั้นถ่ายที่โรงน้ำตาล บอกพี่ๆ FC ไปว่าเดี๋ยวถ้าเกิดยอดวิว พอได้เดี๋ยวจะมาบอกว่าออปชั่นรถผมเป็นยังไง ก็สเต็ปเดิมอะคัสซีเป็น JCM ครับนี่ ก็กึ่งๆหน้ายาวครับคัสซีเป็น JCM เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 6HE ฮะ 6HE เทอร์โบนอกครับ ก็ฝาเครื่องมันเขียนว่า 260 แต่ตอนนี้คงจะไม่น่าถึงอะ รถเก่าก็จะไม่ได้เป็นเครื่องนอกโดยตรงนะเป็นเครื่องยกลงผมก็ไป ซื้อแล้วเอามาใส่อะ เลขเครื่องก็ไม่มีนะครับนี่ เกียร์เป็นเกียร์อินตันครับ กลางๆเลยยังไม่ได้ล้างอะไรครับนี่ อินตันตัวนี้เป็นเกียร์กลับรอบมาครับ รอบเกียร์ตอนนี้ก็เป็น9รอบครึ่งครับออกรอบ6ไดนอกครับ เพราะว่าเฟืองท้ายมันเป็นเฟืองท้ายช้าเป็นเฟืองท้ายจัมโบ้ หรือเป็น200นอกก็ไม่รู้ครับตัวนี้แต่ผ้าเบรกเล็กนะฮะ ผ้าเบรกเล็ก ดูว่าเขาซีข้างในครับ ปงปูดไปตามกาลเวลาแต่ก็ยังพอใช้ได้ครับ เฟืองท้ายเป็น645เฟืองท้าย ก็ ถ้าเกิดจะได้ซ่อมถ้าเกิดว่าจะซ่อมให้ดีจริงๆโอ้เยอะครับ อันนี้เราก็ทำไปพอได้วิ่งงานนะนี่ ท่อเลดกลายเป็นไม่เลดแล้วครับนี่ ก็หัวนี่ก็เป็นหัวล็อกครับซื้อมา จากนู่นฮะ จากลาดลีครับ มาจอดคู่กับล็อกของแท้ เนี่ย ดูแค่หม้อน้ำก็หยดย้อยกันไปเลย ย้อยลงมาเลยหม้อน้ำใหญ่จริง นี่ฮะ ถังน้ำมันนี่เติมแบบจุใจไปเลยครับนี่ <coughs> นี่ครับ โห เป็นไงฮะเครื่องเขากับเครื่องผม โอ้โหแต่เครื่องผมนี่ตอนนี้เหมาะกับยุคนี้มากเลยน้ำมันแพง เนี่ย อาจจะไม่ได้สาระแต่ก็พาพี่ FC รับชมไปแล้วกัน ก็คิดถึงกันอยู่ครับหายไปนาน ถ้าเกิดถ่ายต่อเนื่องมันก็จะดีฮะ ก็มันไม่ค่อยมีเวลาครับ เนี่ย บาอ้อยก็ยังไม่ได้ถอดนะครับเพราะว่ายังต้องทุกพันเดี๋ยวจะไปทุกพันอ้อยที่บ้านบึงอีกหนึ่งเที่ยว สั่งเขาไว้แล้ว สั่งเขาไว้จะมาปลูกแต่เผอิญเขามาขอคืนที่ครับ ขอที่คืนนะปลูกยาง เราก็ไม่ว่ากันครับ สั่งพันอ้อยไป15 ตันเนี่ย ก็เลยต้องมาไถที่ตัวเอง ปลูกใหม่อะเสียดายพันอ้อยเฮ้ยต่ออ้อยสวยมากอะจำใจต้องไถทิ้งครับเพราะว่า เรา สั่งพันอ้อยเข้าไปแล้ว นี่ครับนี่ ก็ CJCM อะ ก็สีเล็กๆถ้าเกิดถอดบาร์อ้อยออกรถผมก็จะอยู่น้ำหนักอยู่ประมาณ10 ตันนะ เกิดวิ่งตามน้ำหนักรถผมก็จะใส่ได้14 ตัน700หรือ800แหละถ้าเกิดเอาไว้เนี่ยแต่ผมใส่ก็14 ตัน500ครับ เนี่ย นี่ครับ นางฟ้า240เครื่องไม่ธรรมดากระบะปีเนียมไม้ชะแลกนะ ปีเนียมลายไม้ คันนี้ถ้าเกิดใครคุ้นก็จะเห็น วิ่งสายแบกอยู่ครับ เนี่ย อากาศร้อนๆผมก็ แวะเข้ามาอู่ฮะเดี๋ยวจะรีบกลับไปถ่ายที่ต่อ นี่ครับโอ้โห240นางฟ้าดูแค่ปั๊มครับ เครื่องล้นกันออกมาเลยทีเดียว กระบะนี่ยาวมากนะครับคันนี้ น่าจะอยู่6เมตร 6เมตร55ความยาว น่าจะใช่ฮะผมก็ ดูจากคร่าวๆแล้วเมื่อกี้ฟังเพื่อนพูดก็น่าจะประมาณนั้น ก็ให้ FC ดูคร่าวๆครับ ก็ คิดถึงอยู่ฮะคิดถึงพี่ FC ทุกคน วันนี้เลยมาที่อู่ก็เลยอ่ะ หยิบกล้องมาถ่ายหน่อยแต่อยู่บ้านตัวเองไม่ยอมถ่ายฮะไม่รู้เป็นไร เนี่ย วิ่งอ้อยเสร็จสับเรียบร้อยครับ ก็เหลือแต่ทุกพันอ้อยครับ ทุกพันอ้อย แล้วก็ปลูกอ้อย ก็เป็นอันที่ว่าเรียบร้อยครับ ก็จะยกบาลงครับ ยกบาลงก็ใส่ฝาท้ายเผื่อมีงานวิ่งดินนะ ก็ก๊อกแก๊ก พอได้วิ่งเปลี่ยนยางกันไปครับจะเปลี่ยนยางหรือจะซ่อมอย่างอื่นผมไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้ต้องเซฟทุกอย่างอะ ราคางานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับช่วงนี้ น้ำมันก็แพงอะ ถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าเกิดมันไม่มี รายจ่ายอะไรมากมายก็คงต้องจอดอยู่บ้านนะ เราก็เป็นรถเก่า เราต้องถนอมการใช้งานหน่อย เพราะเสียไปมันก็ต้อง ซ่อมก็มีค่าใช้จ่ายกัน อีกตามเคย ถนอมได้ก็ดีมีงานวิ่งก็สบายไป ถ้าเกิดวิ่งก็เหลือนะครับ เนี่ย โอเคครับ คิดถึงพี่ๆ FC ทุกคนนะ ทุกคนที่ยังติดตามผมแล้วก็ ฝากติดตามคลิปไปเรื่อยๆครับว่าคลิป ก็จะเริ่มพยายามถ่ายคลิปลงเรื่อยๆแล้ว จะมีสาระให้พี่ๆ FC ได้รับฟังหรือเปล่าอันนี้ก็ ขออภัยด้วยบางทีอาจจะ ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากมายคลิปผม เนี่ย วันนี้ก็มาจอดคู่กับ ล็อกนางฟ้า240แท้กันเลยขอถ่ายคลิปหน่อย โอเคครับ สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปถ่ายคลิปอะไร สวัสดีครับ